สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหลิงหลิงก็มาอยู่ที่โรงงานตกแต่งรถตู้ยนต์เจริญนะคะ และด้านหลังของหลิงนี้นะคะ ก็คือรถที่เราจะพาไปชมด้านในกันนะคะ กับ Benz Sprinter Long Wheelbase ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในจะเป็นยังไงหรูหราแค่ไหน ชมเลยค่ะ และตอนนี้นะคะหลิงหลิงก็เข้ามาอยู่ในตัวรถแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งนะคะ แบบเรียบหรูนะคะแล้วก็ใช้โทนสีแบบสบายตาเป็นสีแบบโทนอ่อนนะคะ
ภายในตัวรถตกแต่งด้วยสไตล์เรียบหรู ใช้พื้นลายไม้ลามิเนต และประดับด้านข้างด้วย custom logo ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของลูกค้า ระบบไฟในรถคันนี้มีทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน ไฟดาวบริเวณเพดาน ไฟช่องลมเปลี่ยนสีได้ โลโก้พร้อมไฟประดับ ไฟช่องเก็บของ ไฟขอบหน้าต่างทั้งบนและล่าง และพิเศษสุดสำหรับไฟอ่านหนังสือเปิดปิดได้เฉพาะที่นั่ง โดยระบบไฟทั้งหมดเปิดปิดด้วยแผงควบคุมระบบสัมผัส อีกทั้งยังมีช่องเก็บของเหนือศีรษะ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารบนเครื่องบิน พร้อมไฟส่องสว่าง ในส่วนห้องโดยสารของรถคันนี้ประกอบไปด้วยเบาะทั้งหมด 7 ที่นั่ง โดยเบาะคู่หน้าและคู่กลางเป็นแบบกัปตันซีท ซึ่งตัวเบาะทำด้วยหนังนำเข้าจากอิตาลีเพื่อความนิ่มสบายเป็นพิเศษ ตัวเบาะกัปตันซีททั้ง 4 ที่นั่งสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า 6 ทิศทาง โดยที่ใช้สวิตช์ปรับเบาะแบบเบนซ์พร้อมระบบ memory เอนนอน เดินหน้า ถอยหลัง รองน่อง โดยเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยที่วางแก้ว โต๊ะพับหมุนได้ 360 องศา ช่อง USB-C ระบบนวดไฟฟ้า ช่องใส่ของ พิเศษสำหรับเบาะคู่หน้า เพิ่มความสบายมากขึ้น ด้วยเบาะรองปลายเท้าแบบสไลด์ไฟฟ้าที่บริเวณคอนโซล และด้านล่างของเบาะรองปลายเท้า จะมีช่องเก็บของและตู้นิรภัย ส่วนเบาะแถวหลังสามารถปรับเอนนอนได้ 180 องศา และยังได้ติดตั้งทีวี Android 32 นิ้ว พร้อมเครื่องเสียงระบบดิจิตัล ที่มากับลำโพงยี่ห้อ Focal 2 คู่ และตู้ซับ 10 นิ้ว อีกทั้งยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอีกมากมาย เช่น ผ้าม่านไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมท ช่องเก็บร่ม ช่องเก็บของด้านข้างยาวมากกว่า 2 ฟุต ที่แขวนเสื้อแบบพับเก็บได้ทุกที่นั่ง ส่วนบริเวณห้องคนขับได้ทำการหุ้มเบาะหนังใหม่ พร้อมเพิ่มโลโก้ และที่พักแขน พิเศษสำหรับคันนี้ได้ทำการเชื่อมช่องทางเดิน ให้สามารถเดินไปยังห้องโดยสารได้สะดวกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ Benz Sprinter Long Wheelbase คันนี้นะคะ สวยถูกใจทุกคนกันไหมคะ แต่สำหรับหลิงเนี่ยคือชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเรียบหรูแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยครบสุดๆเลยนะคะ ใครที่อยากที่จะมีรถสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันครบๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่โรงงานตกแต่งรถตู้ยนต์เจริญนะคะ รับรองว่าจะได้รถสวยๆกลับบ้านแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหลิงหลิงเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากชมรถตู้สวยๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ วันนี้หลิงหลิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ